ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย หยุดเดี๋ยวนี้ ข้างหน้าอันตรายมาก โอ้ไม่ฉันขอโทษมีใครอยู่ข้างบนบ้างไหมฉันต้องไปพบแพทย์ เขาต้องการความช่วยเหลือ นี่นี่ไปกันเถอะ เราอยู่กับคุณเสมอ หลีกไปหลีกไป โอ้ไม่ นั่งเฉยๆกลับบ้านกันเถอะ มาทำงานกันเถอะ ว้าวมันดูสวยมาก เราเริ่มกันเลย เร็วเข้า มาถึงแล้ว เราต้องทำงานให้เสร็จภายในวันนี้ ทำได้ดีมาก ว้าวสวยจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ชอบจริงๆ ระวังด้วย ขอบคุณสำหรับคำเตือน เจอกัน ฉันไม่ค่อยโอเคมากนัก เกิดอะไรขึ้น อันตรายเกินไปไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ว้าวจริงเหรอ นี่นี่ไปกันเถอะ หลีกไปหลีกไป โอ้ไม่ เรียกตำรวจให้ฉัน ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย โอ้พระเจ้า ฉันมีความคิดอย่างนี้ เราต้องทำอะไรสักอย่าง ตามฉันมา มอบภารกิจนั้นให้ฉัน สถานที่แห่งนี้สวยมาก มาทำงานกันเถอะ เยี่ยมจริงๆ คุณทำดีมาก มอบภารกิจนั้นให้ฉัน โอ้ไม่ ฉันขอโทษ มันอยู่โน่น วิ่ง ช้าๆก่อน อันตรายมาก ชอบจริงๆ เร็วเข้า เร็วเข้า โอเค พร้อมแล้ว เย้ชโย โอ้ย อันตรายเกินไป เราจะทำอะไรตอนนี้ ไปกันเถอะ นี่คือเขาคนนั้น คุณทำอะไรที่นี่ โอ้ ฉันไม่รู้ ฉันไม่คิดอย่างนั้น สวัสดี ฉันมีงานให้คุณ เจอกัน เยี่ยมจริงๆ คุณกำลังทำอะไรอยู่ เร็วเข้า เร็วเข้า ไม่ต้องห่วง ฉันอยู่นี่แล้ว ขอบคุณ ฉันไปนะ หยุด หยุดรถ โอ้ไม่ ลงมือทำเลย อ่ะ อยู่นี่เอง เกิดอะไรขึ้น มาทำงานกันเถอะ ค่ะ ไม่เป็นไร วิ่ง โอ้พระเจ้า มาถึงแล้ว ชอบจริงๆ หลีกไป หลีกไป เกิดอะไรขึ้นกับเขา หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ นั่นคือตำรวจ ฉันผิดแล้ว ฉันขอโทษ ว้าว เยี่ยมมาก ว้าว ชอบจริงๆ มีสัตว์มากมายที่นี่ เยี่ยมจริงๆ โอ้ สถานที่แห่งนี้สวยมาก โอ้พระเจ้า ว้าว รถคันนี้สวยมาก ฉันพร้อมแล้ว สู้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 พร้อมแล้ว เย่สำเร็จแล้ว ว้าว คุณเยี่ยมมาก วิ่ง วิ่ง
Wow.
ฉันไม่ค่อยโอเคมากนัก โอ้ย อันตรายเกินไป เราเริ่มกันเลย
Uh-oh!
หลีกไป หลีกไป เราต้องช่วยเขา เขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา
No, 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 no! Yarr!
ฉันผิดแล้ว ฉันขอโทษ สวัสดีทุกคน อ่าฮะ จะทำอย่างไรตอนนี้ อ่าฮะ ฉันกำลังเดือดร้อน ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ ใจเย็นๆสิ ฉันจะช่วยคุณ โอเค ไปกันเถอะ อ่าฮะ เฮ้ ฉันอยู่นี่แล้ว คุณโอเคไหม เราจะทำอะไรตอนนี้ ฉันโอเค เราต้องย้ายมันออกจากที่นี่ โอเค ง่ายเลย ดีมาก สู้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  เย้ เย้ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว <laughs> ขอบคุณ ทำได้ดีมาก หากคุณต้องการความช่วยเหลือ โทรหาฉัน ระวังด้วย ลาก่อน ว้าว รถคันนี้สวยมาก นี่คือรถที่ดีที่สุดของฉัน อ่าฮะ บายบาย สวัสดี ฉันคิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ รถของฉันสกปรก ฉันต้องล้างรถ โอ้ไม่ มอบภารกิจนั้นให้ฉัน ว้าว เยี่ยมมาก คุณทำดีมาก ขอบคุณที่เชื่อใจฉัน <laughs> ลาก่อนแล้วพบกันใหม่